ทรัพยากรน,น้ํากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ําคือชีวิตสนับสนุนการเดินทางโดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัดมหาชนชูขอแฉที่พีวันเครื่องผลิตปุ๋ยเต็มสูตรลดต้นทุนได้มากกว่า20%ง่ายนิดเดียวเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเรื่องเครื่องผสมปุ๋ยไม่ต้องคุยต้องผม ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตทิมลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรอรัตจัดให้ดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะท่านผู้ชมเจ้าขาเมื่อวันที่14พฤษภาคม2564ที่จังหวัดอุดรธานีมีการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการด้านผ้าไทยผ้าลายขอเจ้าฟ้าสริวันวรีภายใต้โครงการสืบสาร ภูมิปัญญาและพัฒนาผ้าไทยโดยท่านสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนพร้อมด้วยดรวันดีกุญชนยาคงจุนเจริญประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และประธานชมรมแม่บ้านพัฒนาชุมชนพร้อมด้วยแขก้มีเติมากมายร่วมกันเปิดงานนี้เจ้าค่ะท่านผู้ชมเจ้าค่ะงั้นเราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยเจ้าข่ะท่านผู้ชม มหากรุณาทิคุณแห่งองค์พระพันปีหลวงนะคะที่ได้ทรงริเริ่มหรือฟืน้นเรื่องการทอผ้าไทยปีนี้เป็นปีที่50สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัลมรีนารีรัตน์ราชกัญญาองท่านได้ทรงมาต่อยอดสืบสารงานแห่งพระพันปีหลวงในเรื่องของท่านะคะในปีที่ผ่านมาได้ทรงพระราชทาน ลายผ้านะคะคือเรียกว่าลายขอเจ้าฟ้าสิบวรรีนะคะว่าทั่วทั่วทุกกลุ่มทั่วประเทศนะคะได้กรุณาร่วมส่งผ้านะคะมาประกวดนะคะถึงวันที่3ามสิบเอ็พฤษภาคมนี้นะคะกําลังจะมาเรียนทอผ้ากับคุณแม่ค่ะปกติหนูทําอะไรอยู่ลูกเป็นแค่ธนากรค่ะเอาเหรอค่ะก็อยู่่ะที่ไม่ได้เก่งก็ได้ใช่ค่ะเดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมอีกคนหนึ่งยกอีกคนหนึ่งสอดกระสวยนะคะเสร็จแล้วแอมี่ก็ดึงป้านะคะ แล้วปุ๊กก็เนี่ยค่ะปุ๊กก็จะดึงมาท<า>่านผู้ชมจะเห็นเนี่ยค่ะอันนี้เหยียบค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมครับใช้เท้าเหยียบเลยแล้วก็ตอดเนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่าลายขอเนี่ยทำยากมากต้องใส่ใจต้องร่วมม้ร่วมมือที่สําคัญเวลาซื้ออย่าต่อนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องต้องเข้าใจว่าใส่ใจใส่ฝีมือใส่ความพยายามแล้วยังไม่ถึงเดือนเลยยางเลยค่ะแต่ทาเป็น ทำเป็นแล้วค่ะเพราะว่าคุณแม่สูสอนใช่ค่ะคุณแม่สุนาสอนทุกขั้นตอนเพิ่งมาได้แค่สามวันค่ะสามวันแต่ทาได้ค่ะแม่แม่สอนแม่สอนจนทําเป็นเลยอค่ะโอ้โหต้องขอบคุณแม่มากเลยคุ้ต้องมานี่ปั่นได้เกือบสิบาเป็นสิบหลอดแล้วค่ะปกติแล้วเป็นพยาบาลวันหยุดก็มาช่วยแม่ท้องก็มาช่วยแม่ทองแม่สอนนะสอนค่ะพ่อแม่พาทามาพ่อแม่พาทะตาทวดยายทวดพาทํามาารนี้ได้รับพระราชทาน จากสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงนี่เมื่อปีพศ2527ที่พระตำหนักภูพานจังหวัดสกลนคร,รอสอนมากี่รุ่นแล้วก็หลายรุ่นค่ะในกลุ่มของบ้านหนองอ้อก,ออก,ก็ดิฉันเป็นคนสอนมาเป็นเป็นคนแรกภูมิใจในตัวคุณแม่ที่คุณแม่ได้เป็นหนึ่งในสี่ฐานเสือของอสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงนี่คือครูรูปสี่ทหารเสือของพระพันปีหลวงถามได้ดนคงค่ะ,ะยิ่งทาแล้วมีความสุขมีความสุขถ,ถ้าไม่ได้ทาแล้วแก่ไหมถ้าไม่ได้ทํารู้สึกว่าจะนอนไม่หลับแล้วไม่ไม่อยู่อยู่ไม่ค่อยดีค่ะนี่เรียกว่าพระลายอะไรลายมรดกโลกลายมรดุโบราณเข็มขันนี่คือ,อสี่เสือของ สำเด็จพระพันปีหลวงสีทหารเสือสีทหารเสือของพันลายนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของได้สร้อยได้สร้อยนี่นี่ท่านผู้ชมสรอพระราชทานสาธิสุนาสรีบุตรโครที่ทําคุณประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนชุมชนและก็การพัฒนาตนเองพัฒนาชุมชนและก็พัฒนาชาติค่ะนี่คือครูหลวงสุนาสรีบุตรโครค่ะของแม่าของแม่ให้ลูกให้หลานสืบ ต่อไปสืบทอดต,ต่อไปสืบทอดต่อไป